สวัสดีครับ เอาอีกแล้วครับผม มือนี้บ่าวหัวหยองนะครับบ่มาเฮ็ดหยังมือนี้มาลีห่มอยู่ป่ามันแดดฮ้อนหลายครับผมพอดีมือนี้เอา NT542 นะครับ มาให้ พี่กองล่านะครับ บ้าน น้อยนาสีนะครับ ทดสอบนะครับผมพอดีมือนี้ฮ้อนหลายก็เลยเข้าห่มจังหน่อยว่าท่านพอดีตากล้องมาเห็นท่าใดก็รู้จักก็เลยว่าอัดคลิปนะพี่อัดคลิปเนี้ยงามไหลงามไหลว่าท่านเอาอัดก็อัดสะดอกเอามือนี้ ทีมงานบ่าวหัวหยองนะครับ เอารถแทรกเตอร์อิเซกินะครับ NT542 นะครับ มาที่บ้านนะครับ น้อยนาสีนะครับผมเอามาให้ทดสอบกันบักคักกันเลยนะครับมื้อนี้ รู้สึกว่า ญาติพี่น้องพี่ก้องล่านะครับ รู้สึกว่าหลายนะครับ แล้วก็เพิ่นก็อยากมา ทดสอบเบิง NT542 มันเป็นยังไงนะครับ อิเซกิของเฮานี่ได้ยินข่าวว่า3สูบติดเทอร์โบมันก็โพดแท้ว่าซั่นเนี่ยเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ้าวมื้อนี้บ่าวหัวยองกับทีมงานแทรกเตอร์อิเซกิอุดรธานีนะครับ จัดให้เลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ บ่าวหัวยองก็เลยว่าอยากมาสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์คนที่ขึ้นขับขึ้นล่องนะครับมื้อนี้ว่าการขับรถคันเก่า ที่เคยใช้มานะครับ มันเป็นยังไงนะครับ บ่าวหัวหยองก็เลยอยากว่าสัมภาษณ์มื้อนี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ รู้สึกว่ามันก็แดดเนาะขอดีห่มจังหน่อย พอดีทีมงานคือว่าเราไม่เห็นเอาอัดก็อัดให้สะดอกว่าเอาบ่เป็นหยังเอาเป็นว่า รอชมคลิปนะครับ จากฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะครับผม เดี๋ยวบ่าวหัวหยองต่อไปก็สิมา สอบถามนะครับผู้ที่ขึ้นขับนะครับ สาธิตมื้อนี้นะครับ ว่าความแห้งมันสิเป็นลักษณะแบบใดนะครับเราต้องสอบถาม ผู้ทดสอบจริงนะครับ ว่า รถเฮาเนี่ย NT542 นะครับ มันสิเป็นลักษณะแบบใดถูกใจลูกค้าบ่นะครับ เดี๋ยวตามบ่าวหัวหยองมานะครับ เดี๋ยวบ่าวหัวหยอง สิพาไปสอบถามลูกค้าเบิ่งนะครับผม
นี่บ่ถือว่าแห้งดีอยู่เนาะ การตอบสนองคันเร่งนี่ดีอยู่ ว่าล่องผ่อนแล้วก็เหยียบเบื้องนี่ ผมบ่เลี้ยงหางเด้นี่ ล่องเบื้องว่ามัน ไปได้บ่ ก็โอเคถือว่า แห้งดี ระบบหางนี่ปรับได้โอเคอยู่หางกันเร็วแต่ว่า ไอ้ ตัววงล้อพวงมาลัยก็พอเหมาะม่อนดีแล้วก็ พวก
มัน แฮงสุดมันดีครับ พอได้อยู่
ครับเคยขับค่ายอื่นมาบ่ครับผม
เคยขับมาทุกยี่ห้อแล้วครับ
โอ้เปรียบเทียบกันเป็นไงบ่ครับตอนนี้
มันก็ ดีคนละอย่างครับ
โอ้ดีคนละอย่างเนาะ
ครับ
ความพึงพอใจเต็มร้อยนะครับ
ครับ
ที่ให้เท่าไหร่เนาะครับ
ก็ให้ เต็มร้อยคือกันนะครับ
โอ้
<laughs>
ครับขอบคุณครับผม
ครับ
แรงดีอยู่ครับ สำหรับผมแล้วก็แรงดีอยู่
เคยขับค่ายอื่นมาบ่ครับผม
เคยขับของคูโบต้าครับ
ต่างกันหลายบ่ครับผม
ก็หลายอยู่ ในตัวน้อย
แล้วรอบเครื่องรอบหยังโอเคบ่ครับผม
โอเคอยู่ครับ บ่กินแรงเครื่องหลาย
เราความพึงพอใจนี่เต็มร้อยให้เท่าไหร่เนาะครับผม
90 ครับ
ลอง เบิ่งแล้ว โอ้ ดีครับ แรงครับ รถ ดีอยู่ คันเร่งตอบสนองดี รอบจัด ถือว่าโอเคครับ
งานรอบบ่ตกบ่ครับ
รอบบ่ตกเลยครับ ลองเบิ่งแล้ว โอ้ ดีแรงครับ เยี่ยมเลยครับ <chuckles>
ความพึงพอใจนะครับ
ครับ